สวัสดีค่ะคุณผู้ชมพบกับแนนอุบลวรรณอีกครั้งนะคะวันนี้เราจะพาคุณผู้ชมไปรู้จักกับเกษตรกรคนรุ่นใหม่ Smart Farmer อดีตเป็นพนักงานโรงงานปัจจุบันผันตัวเองมาเป็นเกษตรกรปลูกข้าวอินทรีย์มีแบรนด์ข้าวเป็นของตัวเองในชื่อข้าวดาวพระศุกร์เราไปรู้จักกับพี่ดาวพระศุกร์กันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับวันนี้สำนักงานธกส.จังหวัดอุบลราชธานีนะครับก็มีโอกาสได้มาพูดคุยกับ ทายาทเกษตรกรรุ่นที่3ของธนาคารนะครับก็เป็นความภูมิใจของธนาคารผ่านโครงการทายาทเกษตรกรนะครับซึ่งโดยมีจุดมุ่งหมายว่าอยากให้คนรุ่นใหม่นะครับเข้ามาสู่ สังคมเกษตรกรรม มากขึ้นนะครับทดแทนคนรุ่นเก่านะครับวันนี้ก็อยากให้ทางน้องๆแนะนำตัวเองก่อนครับผม
สวัสดีค่ะชื่อดาวพระศุกร์สัตยากูลนะคะ
สวัสดีครับผมภานุศรีคำพงศ์ครับ
ครับก่อนอื่นก็อยากสอบถามนะครับในหลักสูตรทายาทเกษตรกรของธนาคารนะครับมีการอบรมอย่างไรบ้างและใช้เวลานานเท่าไหร่ครับ
ค่ะในการเข้าร่วมโครงการนะคะของเรามีอบรมอยู่9เดือนนะคะแต่ละเดือนตัวนี้เราไป ก็คือ3วันนะคะในการไปแลกเปลี่ยนและให้ความรู้นะคะ กับเครือข่ายทั่วประเทศนะคะและทีมงานธกส.ค่ะ
ในส่วนของ การอบรม หลักสูตรทายาทเกษตรกรนะครับ หลังจากอบรมเสร็จสิ้นแล้วนี่มีผลกับการประกอบอาชีพของเราอย่างไรบ้างนะครับ
ที่สิ่งที่เราได้ประโยชน์นะคะหนึ่งก็คือเราได้ความรู้ในการวางแผนธุรกิจนะคะแล้วก็มีการต่อยอดในการทำธุรกิจนะคะแล้วก็มีให้ความรู้นะคะแลกเปลี่ยนความรู้กับเครือข่ายนะคะอาจจะมีการ แลกเปลี่ยนสินค้ากันนะคะตัวนี้แล้วก็ตัวนี้สามารถมาต่อยอดนะคะในการทำธุรกิจได้เป็นอย่างดีนะคะเพราะว่าสำหรับคนที่ว่าเขายังไม่สามารถทำธุรกิจวางแผนธุรกิจได้ก็สามารถที่จะมาร่วมโครงการทายาทเกษตร มืออาชีพได้นะคะตัวนี้ของธกส.เขาจะมีจัดทุกปีนะคะ
ครับ ทราบว่าเรามีการ สนับสนุนสินเชื่อจากธนาคารในโครงการธุรกิจชุมชนสร้างไทยนะครับซึ่งอัตราดอกเบี้ย 0.01 นะครับก็อยากทราบแผนธุรกิจของชุมชนสร้างไทยที่เราดำเนินการรวมถึง ผล ที่ให้กับชุมชนนะครับผลหรือแผนที่ให้กับชุมชนนะครับ
ที่เราได้โครงการนะคะก็สินเชื่อนะคะเรามี2สินเชื่อนะคะก็คือ SME แล้วก็ธุรกิจ สร้างไทยนะคะตัวนี้เราตอบแทนสังคมโดยหนึ่งนะคะก็คือเราจ้างแรงงานนะคะก็คือแรงงานชาวบ้านที่ว่าเขามีการ รับจ้างทั่วไปนะคะรับจ้างทั่วไปแล้วก็มาทำงานกับเราโดยที่ว่าเราจ้างค่าแรงขั้นต่ำนะคะแล้วก็2รับซื้อผลผลิตจากชาวบ้านนะคะ3นะคะเราแลกเปลี่ยนให้ความรู้นะคะกับชาวบ้านในเรื่องการทำเกษตรนะคะในเรื่องการทำข้าวบ้าง ทำแบบไหนแบบอินทรีย์อย่างเงี้ยค่ะแล้วก็รวมกลุ่มการจัดตั้งวิสาหกิจแล้วก็สร้างเข้าโครงการอินทรีย์ล้านไร่กับของทางจังหวัดอุบลราชธานีค่ะ
ครับอยากให้ฝากถึงเกษตรกรหรือว่าคนรุ่นใหม่นะครับที่อยากจะกลับมาทำการเกษตรเหมือนเรานะครับ
ตัวนี้นะคะ อยากแนะนำนะคะคนที่มาทำเกษตรนะคะการทำเกษตรมันค่อนข้างจะยากนะคะผลผลิตไม่ได้ปีต่อปีนะคะมาปีแรกทุกคนต้องทำใจว่ามันไม่ได้นะคะมันจะเริ่มได้ก็คือปีที่2ปีที่3นะคะเราต้องมีการวางแผนและมีความรู้ในเรื่องการเกษตรนะคะ และอีกอย่างหนึ่งถ้าเราไม่มีเงินทุนธกส.ก็สามารถช่วยเราได้ค่ะตัวนี้ต้องขอบคุณนะคะทางธกส.นะคะที่ว่าส่งเสริมให้เรานะคะแล้วก็ปล่อยสินเชื่อให้เรานะคะเพื่อ การมาต่อยอดธุรกิจ ของเรานะคะ
ครับก็ฝากถึง ทายาทเกษตรกรหรือผู้ที่สนใจนะครับที่เป็นคนรุ่นใหม่นะครับ ในส่วนของธกส.ก็ ยินดีนะครับสนับสนุนในเรื่องของเงินทุนพร้อมความรู้นะครับให้กับทุกๆคนนะครับสามารถที่จะติดต่อกับธกส.ได้ทุกสาขาครับในโอกาสนี้ก็ขอขอบคุณน้องทั้งสองคนครับผม
ขอบคุณค่ะ
ธกส ยกระดับชีวิตเกษตรกรไทยสู่สังคมที่ภาคภูมิ